ว่า ขอสอบถามเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นด้วย p/e ratio ถ้า p/e ถึงจุดที่มีส่วนลด 30% แล้ว
ครับ
คือไม่ต้องไปสนใจราคาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือเรื่องราคานะไม่สนใจอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือเพราะคืออย่างนี้เราควรสนใจเรื่อง valuation ถูกต้องแล้วนะครับถ้ามีส่วนลดมากพอเนี่ยถูกต้องแต่สิ่งที่ต้องสนใจเนี่ยไม่ใช่ราคาแต่เป็นอนาคตของบริษัทต่างหาก
เอออืม
คือเราจะหลับหูหลับตาว่าเอ้ยมีมดเยอะ 30% แล้วซัดตูมตูมเนี่ย ไม่ได้ คีย์คืออนาคตของบริษัทเนี่ยยังต้องหนึ่งกลับไปดีเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
ครับ
กลับไปดีเหมือนเดิมได้ใช่ไหมเนี่ยสำคัญสองคือในอนาคตต่อๆไปเนี่ยมันจะโตต่อไปได้อีกใช่ไหมเนี่ยสองประเด็นที่ต้องพิจารณาอนาคตของเขานะครับ ถ้าสองข้อนี้ผ่านเนี่ยจบม30คือซัดเลยครับ
อืมโอเคเคลียร์สั้นกระชับ แหมเกลียดฟอนต์ตรงนี้จริงๆเลย <laughs> หรือเราแค่ไม่ชินนะเรายึดติดไปสินะ
ใช่ใช่
มันก็สวยดีใช่ไหมต้องคิดงี้ อ่ะอีกคำถามหนึ่งรองสุด